สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Untitled Case ตอนที่222ครับผม
สวัสดีครับ
จริงมันเป็นเลขตองครั้งที่2ในรายการเรานะ
จาก111
11แล้วมา 222
แล้วก็ 000
00มีด้วยเหรอ
ไม่มี
ก็เป็นตอนที่2ไง
ครับ
ครับ
เก่งมาก
ดีใจด้วยครับพี่โจ
ครับ
พี่มีอะไรจะประกาศก่อนไหม
พี่ ขอบคุณครับ
ถือว่าเป็นสปีชที่แบบ
กินใจนะ
ซาบซึ้งว่ะ
กินใจนะ
คือจริงๆผมเคยฟังสปีชมาก็ค่อนข้างเยอะ
อืม
นอกจากของโอบามาแล้วก็วินสตันเชอร์ชิลแล้วเนี่ย
ครับ
เมื่อกี้คืออันที่กิน
คุณเคยฟังวินสตันเชอร์ชิล <laughs> คุณไปฟังตอนไหน
ใน YouTube
อ๋อ โอเค โอเค
ก็นี่มันดีมันกินใจ
มันดีฮะ
บางทีเราก็ดีใจที่ได้มาคุยกับคนที่
ครับ
มีความสามารถ ครับ
ผมก็ จริงๆจริงๆไม่ค่อยอยากรีบพูดเท่าไหร่ เพราะว่า โลกเรามันก็ไม่แน่นอน แต่ก็รู้สึกว่าเราพูดได้
ก็คือ
ก็คือเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยเดี๋ยวธัญวัฒน์กลับมา
วู้ฮู้
โอ้โห
ครับ
ครับเขาสัญญากับเราไว้ถ้าสมมุติว่าเฮ้ยคุณผ่านไป1สัปดาห์แล้วเขาไม่มาอันนี้
เอาแค่นี้ ความผิดธัญวัฒน์
ไปกด report ได้ที่ IG เขา
ติด แฮชแท็กใน Twitter มันเป็นความผิดของธัญวัฒน์ ไม่ใช่ไมกี้ละแต่ว่าเป็นธัญวัฒน์แทน
ไม่ใช่ไมกี้ ใช่ใช่
หรือว่าเราถ้าเขาผิดสัญญาเองเราจะเปลี่ยนจากธัญวัฒน์เนี่ยเป็นชื่อธวัชชัยแล้วนะ
โอ้โหทำไม
ผมเนี่ย
เราแบบเราพูดไปก่อนเลยเปลี่ยนชื่อให้เขาเลย
ตอนนี้ผมชอบชื่อธวัชชัยมากเลยไม่รู้ทำไม
ธวัชชัย
<laughs> มันดูไม่ใช่ธัญวัฒน์เนี่ย ครับ
<laughs> อะไรก็ได้ที่ขึ้นต้นด้วยทอธง
ใช่
แล้วแต่ไม่ใช่ธัญวัฒน์
ไม่ใช่ธัญวัฒน์แต่เป็นธวัชชัยธงชัย
ครับ
ธัญเทพ ได้หมด
อะไรก็ได้
ครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในธีม ที่เกาะกระแสนะพี่โจ
หรอ
อ้าวช่วงนี้มันมีกระแสอาร์ตทอยไง
อ๋ออ่ะก็จริงก็จริง
อาร์ตทอยลาบูบูครายเบบี้มอลลี่ Pop Mart ก็มาตั้ง store ในไทย
อืม
ก็เลยเกาะกระแสด้วยการพูดถึงเรื่องของของเล่น
อืม
ต้องคำสาป
เออ
เราไม่ได้จะ discredit เขานะไม่เกี่ยวกันนะ
ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกัน
เราแค่ดึง inspiration มาจากกระแสนี้เฉยๆครับ
คืออาร์ตทอยก็อาร์ตทอย มันก็มีมูลค่าของมัน
ใช่อันนี้คือ cursed toy คือของเล่นที่มัน มีคำสาปมีความน่ากลัวอย่างเช่นแอนนาเบลตุ๊กตา
มีความหลอนๆอยู่ในนั้น
ใช่
ครับ
ก็จะเป็นอะไรประมาณนั้นครับ
ใช่ครับ
เข้าใจง่ายไม่มีอะไรซับซ้อน
เข้าใจง่ายไม่มีอะไร
วันนี้พี่โจเริ่มก่อน
ใช่ครับ วันนี้ก็ ผมมีเรื่องที่ต้องบอกก่อนว่า ทางคนที่เขาเขียนสคริปต์มาเนี่ยเขาก็บอกให้ผม พูดแบบเนี้ย
ครับ
เป๊ะๆเลยผมก็จำเป็นต้องทำตาม
ลองดู
อันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบผมไม่สามารถบังคับได้
เหมือนถูกพระเจ้าลิขิตมาว่าต้องมาทางนี้
ลิขิตมาใช่ และเรื่องราวที่
<laughs> พี่ตั้งสวัสดีพี่ตั้งสวัสดีครับ
ขอบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างมีภาพที่น่ากลัวและรุนแรง
ฮะ เดี๋ยวพี่เป็นใครเนี่ย
ผม mix
เป็นพี่ตังและพี่ฟาโรรวมกัน
culture
อ่า
ผม mix culture ก็แต่ซีเรียสคือมันก็เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างน่ากลัว
ครับ
แล้วก็รุนแรงจริง
อืมสำหรับพี่กี่กะโหลก
โดย สำหรับพี่เหรอพี่ว่ามันค่อนข้าง disturb
ก็น่าจะ 4-5กะโหลกได้
มันค่อน ใช่ค่อนข้าง disturb ประมาณสักแบบ4กะโหลกอะคิดว่านะ
โอเค ก็ทำใจก่อนฟังนะครับ
ใช่ครับหรือใครที่ฟังไปแล้วรู้สึกแบบโหมีจุดที่เราไม่ไหวว่ะก็สามารถพักก่อนได้
อืม ได้ครับ
ครับ เรื่องราวนี้ครับเกิดขึ้นที่ประเทศรัสเซียครับ
อ่าฮะ
ย้อนกลับไปครับ วันที่24มกราคมปี 2011ก็ประมาณ10กว่าปีก่อนเนาะ
อืม ครับ
ตอนนั้นนะครับมันเกิดเหตุก่อการร้ายครั้งใหญ่ขึ้น
อืม
ที่สนามบินโดโมเดโดโวครับ
อือฮึ
ที่เมืองมอสโก
อืม
ประเทศรัสเซีย ในเหตุการณ์ครั้งนั้นน่ะมันส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเนี่ยถึง37ราย
โห
คือค่อนข้างเยอะมาก
อืม
แล้วก็มีคนบาดเจ็บ ประมาณ170คนนะ
อืม
เยอะมากๆเหมือนกันเป็นเรื่องราวใหญ่โตมากครับทีเนี้ยสิ่งที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบแล้วก็ค้นพบเนี่ยก็คือพบว่าผู้ก่อเหตุ
อืม
ครั้งนี้ เป็นชายวัย20ปี
อืม
ที่ก่อเหตุในลักษณะ ที่เขาเรียกว่าระเบิดฆ่าตัวตายระเบิดพลีชีพอะครับหรือว่า
ครับ
suicide bombing
อือฮึ
ข้อมูลที่เจ้าหน้าที่ได้ไปสอบสวนมาเพิ่มเติมก็พบข้อมูลที่สันนิษฐานว่า ผู้ก่อเหตุคนนี้ น่าจะมีเป้าหมายหลักคือเป็นการสังหารกลุ่มชาวต่างชาติที่อยู่ภายในสนามบินแห่งนี้
อืม
รวมถึงก็ไปพบเห็นข้อมูลที่คาดว่าเขาน่าจะมีลักษณะของคนที่เกลียดชังกลุ่มมุสลิม
อ่าฮะ
อยู่ด้วย หลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับทางการรัสเซียก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ก็มีการ เร่งเพิ่มเติมป้องกันความปลอดภัยของทุกสนามบินให้อยู่เป็นระดับสูงสุด
อืม
ในขณะเดียวกันก็ทำงานเชิงรุกร่วมด้วยครับคือเข้าไปตรวจสอบตามหากลุ่มก่อการร้ายที่คาดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เนี้ย
อืม
ที่ก่อความเสียหายขนาดเนี้ยที่เกิดขึ้นด้วยครับ ตลอดทั้งปีนั้นนะครับคือปี 2011 เนี่ย ฝ่ายความมั่นคงของรัสเซียก็พยายามที่จะตามหาทุกข้อมูลที่น่าจะเป็นประโยชน์
อืม
ต่อการตามจับกลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้ คือคนที่ก่อเหตุก็เสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าคิดว่ากลุ่มคนร้ายน่าจะยังมีอยู่
อืม อาจจะแบบสามารถสาวไปถึงตัวต้นเรื่องได้
ใช่หรือว่ากลุ่มที่รวมตัวกันเพื่อทำเรื่องเหล่านี้
ครับ
ก็พยายามไปหาข้อมูลครับเป็นข้อมูลที่ก็น่าจะช่วยป้องกันเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้
อืม
สิ่งหนึ่งที่ทางเจ้าหน้าที่รัสเซียไปพบเข้าอะครับคือ มันมีหลักฐานของการแสดงออกเชิงเกลียดชังทางชาติพันธุ์และศาสนา
อืม
ก็คือ หลุมศพของชาวมุสลิมหลายแห่งที่อยู่ในรัสเซียเนี่ย ถูกทำลาย
อืม
อย่างรุนแรงเลยแล้วก็ เหล่า ร่างหรือว่าศพของเขาเหล่านั้นนะก็ถูกคนร้ายที่ไม่ทราบว่าเป็นใครเนี่ย นำขึ้นมาทำลาย
อืม
หรือว่านำมาด้อยค่าด้อยศักดิ์ศรีอะไรเป็นจำนวนมากครับ
อืม
พอเจ้าหน้าที่สืบไปเรื่อยๆครับปรากฏว่าก็ไปพบผู้ต้องสงสัยรายหนึ่งเข้าครับ เขาคนนี้เป็นนักประวัติศาสตร์ท้องถิ่น
อืม
แล้วก็เคยออกตัวว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสุสานนะ
อืม
ชื่อว่าคุณ Anatoly Moskvin อายุ 45 ปีในตอนนั้นนะ คือตำรวจก็ได้ข้อมูลจากพยานนะครับ
อืม
ว่ามักจะเห็นคุณมอสวินเนี่ยเข้าไปที่สุสานที่มันเกิดเหตุ
ครับ
พิพาทเหล่านี้อยู่บ่อยๆ รวมถึงเขาก็ทำตัวไม่ค่อยน่าไว้วางใจด้วยคือท่าทีที่เข้าไปก็จะดูแบบลับๆล่อๆแล้วก็ไปเป็นเวลาแบบอยู่เนืองๆบ่อยๆอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม อืม เออเออ
พอเวลามันล่วงเลยถึงวันที่2พฤศจิกายนนะ ตำรวจก็ รวบรวมกำลังคนเพื่อที่จะเข้าไปจับกลุ่มคุณมอสวิน
อืม
เอามาสืบสวนกันหน่อยสอบสวนกันหน่อยครับคือในฐานะผู้ต้องสงสัยที่เขาอาจจะเกี่ยวข้องกับเหตุก่อการร้ายก็ได้ แล้วก็รวมถึงความผิดในฐานะของคนที่อาจจะเป็นหนึ่งในกลุ่มที่ทำลายสุสานฝังศพของชาวมุสลิมก็ได้ครับ
อืม
ทีนี้เมื่อตำรวจบุกเข้าไปในห้องอพาร์ตเมนต์ของมอสวินนะครับก็พบว่า ภายในห้องพักเขาอะ รกมากๆครับ รกและในระดับที่แบบ คือนอกจากมีสิ่งของมีหนังสือมีเอกสารมีข้าวของเครื่องใช้แล้วก็ยังมีขยะด้วย
อืม
ที่กระจัดกระจายอยู่แทบทุกตารางเมตรภายในบ้านอพาร์ตเมนต์ของเขาเลยอะ แล้ว ถ้าใครไป search ดูภาพนะครับก็จะเห็นว่าคือห้องมันค่อนข้างแน่นแล้วก็แออัดมากๆในระดับที่เจ้าหน้าที่ต้องแบบค่อยๆเดินข้ามสิ่งของไปทีละชิ้นทีละก้าวทีละก้าวครับถึงจะผ่านแต่ละห้องเข้าไปลึกขึ้นเรื่อยๆได้
อืม อืม
พอเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเนี่ยเข้ามาถึงห้องที่มอสวินใช้เก็บของใช้ส่วนตัว ก็มันก็เหมือนกันคือเป็นห้องที่แออัดไปด้วยสิ่งของต่างๆมากมายเยอะมากๆแต่เจ้าหน้าที่ก็สังเกตเห็นครับว่าในห้องเนี้ย มันมีตุ๊กตาเยอะมากๆเป็นแบบ น่าจะประมาณ20ตัวได้อะ
อืม
เป็นตุ๊กตาที่มีขนาดเท่าแบบเด็กเล็กๆไปจนถึงตุ๊กตาที่มีขนาดแทบจะใหญ่เท่ากับคนจริงๆเลย
อืม อืม
มีหลายขนาดมาก ทีนี้ที่มันดูผิดแปลกออกไปคือว่า ตุ๊กตาเหล่านี้ มันไม่ได้มีใบหน้าเหมือนตุ๊กตาที่เห็นได้ทั่วไปปกติที่เราก็จะแบบตุ๊กตามีแบบ
อืม ตาโตๆ
ตาโตๆเนาะ
อืม
มีแบบใบหน้าเป็นตุ๊กตาที่เราคุ้นชินกัน แต่ว่าตุ๊กตาของมอสวินเนี่ยหลายตัวถูกแต่งใบหน้าด้วยเมคอัพแบบเกินจริงอะเหมือนเขียนหน้าด้วยเมคอัพ
อืม ครับ
ตุ๊กตาบางตัวก็ไม่มีใบหน้าก็เป็นเรียบๆไป
อืม
คือมีผ้ามาปิดคลุมเฉยๆหรือบางตัวก็ มอสวินก็ตกแต่งให้เหมือนคนมากๆก็มีคือมีการหยิบเอารองเท้าส้นสูงเอาเสื้อกันหนาวสีสันต่างๆเนี่ย
อืม
มาสวมให้ตุ๊กตาเหล่านี้
อืม
อย่างไรก็ดีครับคือ ตุ๊กตาเหล่านี้พอถูกตรวจสอบเนี่ยมันไม่ได้แค่เหมือนคนครับเพราะว่าพอเจ้าหน้าที่ลองไปหยิบจับตุ๊กตาเหล่านั้นดูก็พบว่า ภายในมันคือศพคนจริงๆ
ฮะ ข้างในตุ๊กตามีศพคนอยู่
มันคือศพที่มอสวินมาแต่งตัวให้เหมือนตุ๊กตา
โอ้โหเชี่ย
แล้วก็เก็บไว้ในห้องพักตัวเอง
อา
คือมันหลอนมากอะ
น่ากลัวมาก
นั่นแหละคือเจ้าหน้าที่ก็พบสิ่งนั้นครับว่า
อืม
สิ่งที่มอสวินทำอ่ะ
อืม
คือไปนำศพมา แล้วแต่งตัวแล้วก็เอาหน้ากากมาครอบใบหน้าอีกทีหนึ่ง
ครับ
เพื่อปกปิดตัวตนไม่ให้เห็นว่า เจ้าของศพเนี้ยคือเป็นใครหน้าตาแบบไหนแล้วเขาก็เอาเครื่องสำอางต่างๆอ่ะมาวาดหน้า
อืมอืมอืม อืม
หรือมาตกแต่งหน้ากากเหล่านั้นอีกทีหนึ่ง
อืม
คำถามคือ แล้วมอสวินใช้ชีวิตกับ ตุ๊กตาที่เป็นร่างกายมนุษย์กว่า20ร่างเหล่านี้
อืม
ได้ยังไง
อืม
โดยที่แบบมันไม่มีกลิ่นเน่าเหม็นออกมาหรอ
เออแล้วอยู่มานานแค่ไหนแล้ว เออแล้วทำทั้งหมดนี้ไปเพื่ออะไร
ใช่คือคำถามมันเยอะไปหมด
เออ
คำตอบนี้ก็ถูกตอบโดยเจ้าหน้าที่ด้านนิติวิทยาศาสตร์ในเวลาต่อมาครับว่ามอสวินเอาศพเหล่านี้มาแล้วก็ใช้กระบวนการการทำให้เป็นมัมมี่
อา Mummification อืม
หรือ mummify mummification คือเขาก็เอาเครื่องใน อวัยวะภายในของศพเหล่านี้ออกมาให้หมดเพื่อป้องกันการเน่าเปื่อย
อืม อืม
แล้วก็ทำให้ร่างกายเหล่านี้เป็นมัมมี่เก็บไว้ภายในห้อง ผู้สรุปง่ายๆครับ คือเขาเอาศพ
อืม
มาทำเป็นมัมมี่
อืม
แล้วก็ตกแต่งเป็นตุ๊กตาอีกทีหนึ่ง
เพื่อเก็บไว้ในห้อง
เพื่อเก็บไว้ในห้อง
20กว่าตัว
20กว่าตัว
อืม
แล้วมันยังมีเรื่องราวแบบที่ดูแปลกแล้วก็น่ากลัวมากกว่านั้นอีกนะ
ครับ
คือเจ้าหน้าที่อะครับเขาไปพบว่า ตรงช่วงอกของตุ๊กตาบางตัวครับมันมี music box
อืมกล่องเพลง
หรือกล่องเพลงอะ ฝังอยู่ตรงนั้นด้วย
อา
คือ แล้วมากไปกว่านั้นคือ กล่องเพลงอันเนี้ยเปิดเพลงเล่นได้ด้วย
อืม
เมื่อมีคนไปจับมัน นั่นหมายความว่า และบางครั้งเนี่ยมอสวินอาจจะนั่งฟังเพลงจากตุ๊กตาเหล่านี้อยู่ประจำครับ
ซึ่งก็ไม่ใช่ตุ๊กตาหรอก
ซึ่งก็ดู
มันคือศพ
มันคือศพ
อา
ซึ่งก็แบบ แปลกมากเลยอะ
หลอนหลอนมาก
ลองนึกสภาพแบบมอสวินเดินเข้าห้องมาแล้วก็แบบเขาก็ไปแตะตุ๊กตาแล้วก็มีเสียงเพลงเล่นออกมา
อืม อืม
แล้วมันแบบ พออย่างที่ยศว่านึกว่ามันคือ
ครับ
ศพคนร่างกายมนุษย์
อืม
แล้วมันก็แบบ มันน่าขนลุกอยู่นะ
ครับ
ทีนี้ครับพอเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบศพที่ กลายเป็นตุ๊กตาแต่ละร่างครับ ก็เลยพบดีเทลที่ค่อนข้างน่ากลัว
อืม
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ บางศพก็จะมี หินแกะสลักชื่อของพวกเขาเนี่ย
อืม
ที่มันมักจะตั้งอยู่ในสุสานอันนี้คือเอามาอยู่ในหน้าอก
อืม
หรือตุ๊กตาบางตัวเนี่ย ยังมีป้ายห้อยของโรงพยาบาล
อืม
ติดอยู่ที่ข้อมืออยู่เลย
อืม
มันคือเป็นป้ายบอกชื่อแล้วก็สาเหตุการเสียชีวิตของคนนั้นนะครับ
อือฮึ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยไปตรวจสอบครับคือไปสอบถามมอสวินเลยว่า คือเขาทำอะไรลงไป
เออ
สิ่งเหล่านี้คืออะไรแน่อะไรเงี้ย มอสวินก็บรรยายสิ่งต่างๆให้เจ้าหน้าที่ฟังครับว่า เขาเองอ่ะ รู้สึกต้องการที่จะมีตุ๊กตาเหล่านี้เป็นเพื่อน
อือฮึ
คืออยากจะเอามาใช้ชีวิตร่วมกัน บางกรณีเนี่ยเขาก็ยังมีการเอา ลูกกระตาจากของเล่น
อืม
เข้าไปใส่ในเบ้าตาของตุ๊กตาศพ
อือฮึ
เพื่อให้ตุ๊กตาตัวนี้สามารถนั่งดูทีวีเป็นเพื่อนเขาได้
อืม
มอสวินก็มีสารภาพเพิ่มเติมกับเจ้าหน้าที่ครับว่า ทั้งหมดเนี่ยคือเขาขุดศพขึ้นมาจากสุสานจริงๆ เพราะว่าสาเหตุคือเพราะเขารู้สึกเหงามากๆแล้วก็ต้องการคนจะมาอยู่ด้วยเพราะว่าตอนนี้เขาก็
อืม ครับ
ครองตัวเป็นโสดแล้วก็ไม่ได้มีคนรักไม่ได้มีแฟนไม่ได้มีลูกอะไร
อืม
คือตัวมอสวินเขาพยายามจะบอกครับว่าเขาอยากจะมีคนรักแล้วก็อยากมีครอบครัวอยู่ด้วยกัน
อืม
ก็เลยต้องการเอาศพมาทำเป็นตุ๊กตาเพื่อตอบโจทย์นั้น
อืม
ตุ๊กตาแต่ละตัวในบ้านนะครับเขาก็จะมีการกำหนดวันเกิดให้หมดเลย โดยมอสวินก็บอกว่าเขาตั้งวันเกิดให้จากข้อมูลที่ไปได้จากหินหลุมศพฮะ
ครับหรือไม่ก็แบบข้อพวกข้อมือโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่คือเมื่อถึงวันเกิดเหล่านั้นเขาก็จะหยิบตุ๊กตามาฉลองวันเกิดแล้วก็เป่าเค้กด้วยกัน
อืม
บางร่างก็ทรีตว่านี่คือลูกชายคนหนึ่งของเขาอันนี้คือลูกสาวคนหนึ่งของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ทีนี้ที่น่าสนใจคืออะไรรู้ไหม
อืม
คือที่ผ่านมา มอสวินอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เนี่ย เขาไม่ได้อยู่คนเดียวนะ
อืม
เขาอยู่กับพ่อแม่
ฮะ ซึ่งพ่อแม่ก็ต้องเห็นสิ่งที่เขาสะสมไว้อะสิ
ใช่คือพ่อแม่ของมอสวินอายุ70กว่าแล้ว
เออ
แล้วหลายๆครั้งอ่ะ เขาก็หยิบตุ๊กตาไปนั่งกินข้าวด้วยบนโต๊ะอาหาร
โอ้โฮ น่ากลัว
โดยที่ พ่อแม่ของเขาก็ได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนาะ
อืม
เขาก็บอกว่าทั้งพ่อทั้งแม่คือไม่รู้เลย
อืม
ว่าเบื้องหลังของตุ๊กตาเหล่านี้คืออะไร
อา
ก็คิดแค่ว่าเอ้ยมันแบบคงเป็นงานอดิเรกลูกชายอะไรเงี้ย
อืม
เก็บสะสมตุ๊กตา รู้แค่นี้แต่ไม่รู้ว่า ภายในหรือว่าร่างกายของตุ๊กตาที่มานั่งกินข้าวด้วยกันเนี่ย
อืม
มันเป็นร่างกายคนจริงๆ
อืม
ตรงนี้ก็เลยมีดีเทลเรื่องแรงจูงใจของมอสวินเพิ่มอีกหน่อยครับ
ครับ
คือในเวลาต่อมาเนี่ยตัวมอสวินเองก็เปิดเผยถึงสาเหตุที่เขา นำศพมาเป็นตุ๊กตาเพิ่มเติม
อืม
เขาให้ข้อมูลครับว่าเวลาที่เขาเห็นเด็กๆที่เสียชีวิตแล้วก็ถูกฝังไปเนี่ยครับ
อืม
เขารู้สึกตลอดเวลาเลยว่าได้ยินเสียงเรียกจากหลุมศพขึ้นมา ให้นำ ร่างของพวกเขาขึ้นมาแล้วก็ให้พวกเขากลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง หน่อยเถอะ
อืม
สำหรับมอสวินแล้วอ่ะเขาก็เลย ทั้ง รู้อยู่แก่ใจว่าสิ่งที่ทำอยู่มันผิดกฎหมายคือการบุกรุกเข้าไปในหลุมศพแล้วก็ไปขุดศพของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งขึ้นมา
อืม มันมีกฎหมายที่ระงับหรือว่าห้ามสิ่งนี้ไว้อยู่
ใช่ใช่แต่ในขณะเดียวกันอ่ะเขาเองก็ยืนยันว่าเขาไม่สามารถ ต้านทานเสียงเรียกร้องที่ศพเหล่านั้นอ่ะ
อืม
พูดกับเขาได้
อือฮึ
อะไรแบบนี้มันเลยมีคนตั้งข้อสังเกตครับ ว่ามอสวินอาจจะมีปัญหาทางสุขภาพจิต
ครับ
อยู่ก็เป็นได้
อืม
ทีนี้หลังจากที่บ้านแห่งตุ๊กตาของมอสวินเนี่ยถูกค้นพบตำรวจก็ควบคุมตัวเขาไปครับ ทั้ง ควบคุมตัวในความผิดข้อหาเกี่ยวกับการทำลายศพ
อืม
แล้วก็ ยังมีข้อสังเกตเรื่องว่ามอสวินเกี่ยวข้องกับผู้ก่อการร้ายที่เป็นสายสุดโต่งหรือเปล่า
อืม
อันนี้พอหลังจากที่สอบสวนไปสักพักข้อกล่าวหานี้ก็ตกไปครับเพราะว่าไม่มีหลักฐานหรือพยานที่บ่งชี้ได้ว่าเขามีส่วนรู้เห็นอะไรเกี่ยวกับการก่อการร้ายเลย
อืม
แต่หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เลยพาตัวคุณมอสวินเนี่ยไปตรวจเช็คสุขภาพจิตครับ โดยที่แพทย์ก็วินิจฉัยแล้วก็พูดออกมาเป็นทางการว่ามอสวินมีปัญหาด้านสุขภาพจิตจริงๆโดยวินิจฉัยออกมาว่าเป็นโรคจิตเภทฮะ
อืม อา Schizophrenia
schizophrenia ซึ่งนี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาเห็นภาพหลอนหรือว่าได้ยินเสียงหลอนนะครับ
อืม
ว่าศพพูดกับเขาหรือบอกกับเขาให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้
อือฮึ
ทีนี้เมื่อเรื่องนี้ถูกนำไปถึงชั้นศาลเนี่ยศาลก็ตัดสินครับให้มอสวินต้องเข้ารับการรักษาอาการทางจิตที่โรงพยาบาล
ครับ
ก่อนที่ในปี 2018 เนี่ยศาลก็จะอนุญาตให้ทางมอสวินกลับมารักษาอาการต่อที่บ้านพักของตัวเองได้ครับ
อืม
คือในทางนึงอ่ะแม้ว่าศาลจะมอง ว่ามอสวินทำสิ่งเหล่านี้ไปเพราะว่าอาการทางจิต
อืม
แต่ว่าในอีกทางนึงคือ ญาติของผู้เสียชีวิตน่ะ
อืม
คือเขาไม่อยากจะมาเข้าใจด้วยอ่ะ
อาเข้าใจคือเป็นเราเราก็อาจจะรับไม่ได้เหมือนกันนะ
ใช่
คือสมมุติว่าเรานึกภาพว่าแบบเป็นลูกเราพี่สาวเรา
อืม
พ่อแม่เรา
อืม
มันเราคงไม่โอเคหรอก
มันหนักหน่วงอยู่อะ
เออ
คือญาติก็ไม่เห็นด้วยกับคำสั่งของศาลไปซะทุกคนนะครับ ทีเนี้ย ญาติบางคนก็มองว่าสิ่งที่มอสวินทำกับศพเหล่านี้
อืม ครับ
มันสร้างบาดแผลในใจให้กับพวกเขาจนถึงทุกวันนี้
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ควรปล่อยให้คนที่กระทำแบบนี้ยังออกมาลอยหน้าลอยตา
อ่า
หรือว่าใช้ชีวิตในสังคมภายนอกได้อย่างง่ายดายขนาดนั้นนะครับ
อืมอืมอืม
สิ่งสำคัญที่น่าพูดถึงกันต่อคือแล้ว อะไรกันล่ะที่ทำให้คนที่ดูเป็นนักวิชาการมีความรู้มากมายเป็นนักประวัติศาสตร์เนี่ย
อืม
ถึงเผชิญกับอาการทางจิตจนลงมือทำสิ่งที่น่าสยดสยองแบบนี้ได้ครับ
อืม
คำตอบก็คือ ถ้าเราลองย้อนกลับไปดูเรื่องประวัติทางวิชาการของมอสวินก็จะพบว่าเขาเคยทำงานทางวิชาการมาอย่างต่อเนื่องมากๆเลย
อืม
เคยมีส่วนร่วมทั้งการเขียนบทความทางวิชาการเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่น
อืม
รวมถึงมีการร่วมงานกับสำนักพิมพ์ต่างๆในการผลิตพจนานุกรมคำศัพท์ภาษาต่างประเทศนะครับ
อืม
คือก็มีผลงานอยู่ต่อเนื่องเรื่อยๆในเชิงวิชาการนะครับ นอกจากนี้เขาก็ยังเป็นคอลัมนิสต์ด้วย คือเขียนงานลงในหนังสือพิมพ์เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของสุสานซึ่งก็เป็นทางที่เขาแบบเชี่ยวชาญชำนาญ
อืม อืม
แล้วก็ข้อมูลต่างๆของผู้ที่เสียชีวิตในสุสานต่างๆอีกด้วยครับ ทีเนี้ย ข้อสังเกตคือมอสวินน่าจะตกไปอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่า rabbit's hole อะ
อือ
คือ เป็นอาการที่เมื่อเขาหมกมุ่นกับความรู้บางอย่างมากๆแล้วอะมันก็ยิ่งแบบถลำลึกลงไปมากขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายคือตัดขาดตัวเองออกจากโลกแห่งความจริง คือ Rabbit Hole น่าจะมาจากเรื่อง Alice in Wonderland
อืม
ที่พอตกลงไปในหลุมกระต่ายแล้วอะมันก็เข้าไปอยู่ในโลกแบบอะไรก็ไม่รู้เพ้อฝันมากจินตนาการมากมอสวินก็เจอแบบนี้เหมือนกัน
อืม อืม
คือเป็นอาการที่ถลำลึกลงไปในข้อมูลถลำลึกลงไปในความรู้ต่างๆแล้วมันก็ตัดขาดกับโลกแห่งความเป็นจริง อยู่แต่ภายในโลกของความคิดตัวเองมากๆครับ จนเกิดแฟนตาซีต่างๆขึ้นมาภายในหัวของตัวเองแล้วก็พอประกอบกับการมีปัญหาทางสุขภาพจิตมันก็ทำให้แบบไอ้แฟนตาซีเหล่านี้มันรุนแรงมากขึ้น
อืม อืม
มากๆอีกปัจจัยหนึ่งครับที่ไปเจอมาคือเขาก็มีบาดแผลที่เผชิญจากวัยเด็กอยู่ด้วยเหมือนกันคือมอสวินน่ะเคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าถูกคนในครอบครัวล่วงละเมิดทางเพศมาก่อน
อืม
สิ่งนี้มันก็เลยส่งผลให้เกิดบาดแผลทางจิตใจแล้วก็รวมถึงเขาก็สูญเสียญาติคนที่เขาสนิทไปในตอนเด็กๆครับจนเกิดภาพจำฝังใจเกี่ยวกับคนที่เขาผูกพัน
อืม
ที่กำลังแบบถูกฝังลงไปในสุสาน
ครับ
มันก็เลยอาจจะเป็นปัจจัยอะครับทำให้เขาเกิดแบบปมในใจขึ้น
อืม
เกี่ยวกับสุสานเกี่ยวกับหลุมศพหรือเกี่ยวกับความผูกพันของเขากับใครสักคนที่อยู่ในหลุมศพอะครับ
อืม อืม จาก trauma ในอดีต
ใช่แล้วก็เลยสุดขุดศพขึ้นมา
อืม
เป็นเพื่อนเป็นคนที่สนิทด้วยใช้ชีวิตอยู่ด้วย
อืม
เรื่องก็ประมาณนี้ครับ
ครับ
ครับ
น่ากลัวมาก
ใช่
คือผมฟังแล้วนึกถึงเรื่องที่ผมเคยเขียนในหนังสืออ่ะ
เออ
เป็นเรื่องของคุณผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าคาร์ลแทนสเลอร์
อือฮึ
ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะครับ
ครับ
เขา เล่าคร่าวๆคือเขาไปตกหลุมรักผู้หญิงคนหนึ่งพยายามตื้อจีบซึ่งก็ไม่ดีนะ
อืม อืม
แล้วปรากฏว่าเธอเนี่ยป่วยเป็นอะไรสักอย่างแล้วเขาก็พยายามจะไปช่วยด้วยการแบบหยิบการรักษาให้แต่สุดท้ายมันก็ไม่สำเร็จเธอก็เสียชีวิตเนาะ
อืม
สิ่งที่คาร์ลแทนสเลอร์ทำอ่ะคือการ จัดพิธีศพให้สร้างสุสานให้
อือฮึ
ทำพิธีอะไรให้เรียบร้อยเลย
อืม
แต่ว่าในตอนกลางคืนของวันหนึ่งเขาบุกเข้าไปในสุสานเพื่อเอาศพของ ผู้หญิงคนนั้นนะครับ
อะฮะ
เอาออกมาแล้วก็
อา
เอาอวัยวะภายในออกทำสิ่งใดให้เธอกลายเป็นแบบ
มัมมี่
หุ่นขี้ผึ้งหรือมัมมี่แบบทำเอาขี้ผึ้งมาแต่งที่หน้าเอามาปะให้อวัยวะที่มันแบบเสื่อมไปแล้วให้มันเป็น
อา อา
ปึกแผ่นอีกครั้งนึง
ให้มันเต็มขึ้นมาอีกทีหนึ่งอะไรที่มันย่อยสลายไป
แล้วเขาก็ใช้ชีวิตอยู่กับศพของผู้หญิงที่เขารักต่อไปเรื่อยๆเต้นรำกับเธอใช้ชีวิตอยู่กับเธอ
อา ฮะ อา
ซึ่ง ผมว่านึกถึงเรื่องนี้มากเพราะว่ามันคือการ ใช้ชีวิตอยู่กับศพมันคือ living with the dead ของจริงอะแต่ว่าในกรณีมันน่ากลัวตรงที่เขาอะเอามาเปลี่ยนฟอร์มของศพให้กลายเป็นตุ๊กตา
เออ literally เออ
แล้ว เขาต้องมีความรู้มากในการทำสิ่งที่เรียกว่า mummification
ใช่
มันต้องมีทั้งเรื่องของความรู้ในเชิงแบบหลักการวิธีการทำงานหรือว่าการ
อืม
ควบคุมอุณหภูมิอะไรใดๆอ่ะ
มีอุปกรณ์มีอะไรต่างๆ
แต่ว่าเขาต้องผ่านกระบวนการคิดแล้วก็ทุกอย่างมันต้อง โอ้โหน่ากลัว
อืม คือตอนที่ค้นพบว่ามันเป็น ร่างกายคนจริงๆเนี่ย คือมันขนลุกขึ้นมาเลยนะ
Disturb อยู่นะ ใช่
นี่ยังไม่รวมแบบ คือ รู้สึกว่า สิ่งต่างๆที่คุณมอสวินเขาเผชิญมามันก็น่าเห็นใจ
อืมอืม อืม
แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่เขาทำลงไปอ่ะมันก็ควรได้รับการรักษาแล้วก็
ครับ
น่าเห็นใจเหล่าญาติๆของคนที่แบบ
อืม ใช่
เป็นเจ้าของร่างกายของศพเหล่านี้ด้วย
ใช่ครับ
ครับ
ถึงแม้จะบอกว่าตอนนี้มันคือเรื่องของของเล่นเรื่องของทอยตุ๊กตา
อืม
แต่นี่มันไม่ใช่ตุ๊กตานี่
ก็เป็นตุ๊กตาแบบหนึ่ง
มันเป็นศพ
<chuckles>
น่ากลัวมาก
ครับผม
ครับผม